เป็นรอบอกเขาอยู่ในกล่อง
อืมโอเครอรอรอ
รอ บอยันหัวหลานหัวยังไงเบิ่งดีๆ
มันถ่ายแล้ววันนี้ ถ่ายแล้ว
ปิดเน็ตปิดยังนี่ตี้ดังกองกองกองแกง
ปิดหมดก่อน
ถ่ายแล้วบ่เนี่ย
อืม
แม่นบ่
ถ่ายแล้ว
เวลามันเต้นอยู่บ่
เต้นแล้ว
ของคอยอันใด
เออเต้นแล้ว อันเด อันเดเวลาสามสิบสองวิผู้คอยก็กันโอเค
นั่งเตรียมพร้อมแล้วจังมาเลย
อืมเอาสวัสดี
ถ่าย ถ่ายแล้วเนาะ
อืม
ถ่าย
เอา สวัสดีพี่น้องสบายดี
สวัสดีครับพี่น้องปกปายอันนี้
เออ
พวกเราสองคน <laughs> เขา
<laughs> วันนี้สิบ่มีหยังพี่น้องสิมาเว้าเรื่องเก่าๆเรื่อง
เออ เนาะ
พุ่นแหละเฒ่าเก่าเฮาพุ่นแหละ
ก่อนเนาะถือว่าอายุแก่แล้วมั้ย
เข้าอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮานะ
เออมื้อนี้มา
แต่ก่อนน่ะ
มื้อนี้มาหยังนี่
มื้อนี้วันเสาร์
บ่มื้อนี้มาหยังเฮ็ดหยังมื้อนี้
อ๋อมื้อนี้มากินต้มมาม่าแล้วก็ถือโอกาสมาเว้าเรื่องเก่าๆคิดฮอดเรื่องเก่าๆเข้าหลังแต่เข้าไปเด็กน้อยสิเว้ามาหมดพี่น้องเรื่องใดเรื่องใดเป็นจังไดเคยขี้ลักอิหยังเอาไว้มาก็สิเว้าหมดสิมา
เนาะ นะ
คิดเคยหยังวะ
อืมเรื่องเก่าๆนั่นล่ะ
มาเกินเออ
วันนี้ต้มมาม่าเนาะ
อืมมาม่า
จากซ่อง
สี่พู้นแล้ว
สี่ซ่องนะ
<laughs>
วันนี้บรรยากาศดีพี่น้องวันเสาร์มันธรรมดานะครับเป็นวันสบายของทุกคน
เออ
ก็เลยสิมาต้มมาม่ากินให้พี่น้องเบิ่งนะครับมา
เอา อืม
โอ้ย
ยังยังยัง
หอมเลยครับ นะ
ก็ เอาเจ้าอยู่บ้านนะสารวัตรแม่นบ่
เนียนอยู่บ้านสวัสดี
สารวัตร บัดนี้ข้อยสิถามบัดนี้ บ้านเจ้าเอาแรกๆเอาเจ้าเฮียนน้องผู้หนึ่งจะเบิ่งหนังอีหยัง
ไม่นั่ง วันหนึ่งกับให้อันนั้นรู้แล้วนั่งเบิ่งนั่งวันเสาร์อาทิตย์นี่ห้วย
หนังอีหยัง
ก็กันยังสิทธิ์อยู่แล้วสี่กุมารนั่นแหล้ว
ก็กันยังซิด
แม่น ยังมักยังหน่อยเนาะบ่ สุดยอดเท่านั้นแหละ วันนี้ดึกๆพี่น้องมากินต้มมาม่า
เอาไปว่ากินฮอดข้าวเล็กน้อยเนาะ
รอบดึก เออคิดฮอดว่า ใหญ่เบิดละ ต้มมาม่าพี่น้อง
หนังอังกอร์ได้เคยเบิ่งบ่หนังอังกอร์
หนังกอเคยเบิ่งหนังกอมวนแห้ง มักแห้งยังหน่อย
ตอนยังน้อยเนี่ยเคยตั้งทีมตีกันบ่
เฮ้ย โอ้ย
<laughs>
สุดยอดเลยหนังดัง บางระจัน
บางประจันพี่น้อง
สุดยอดมักแห้งตีกัน
มันก็บ่แม่นหยังข้าวยังน้อยไผก็อาจสิมีอดีตพี่น้อง
มีอดีตทุกคนครับ แล้วแต่ผู้อดีตสิแบบ อดีตแบบแบบโหดๆหรือว่าอดีตแบบซึ้งๆนะครับ
เข้าไปโรงเรียนนี่โอ้ย บ่อยากไปแล้วโรงเรียน
สอนสอนสอนเอาของเจ้า สอนเจ้าอันนี้อาวุธครับอาวุธอาวุธนะ
กินไปนำโซกันไปนำมื้อนี้
อืมอันนี้กินต้มมาม่าอันนี้ไข่บ่แม่นไข่คนเนี่ยครับไข่ไก่มันไข่คนไข่ไก่ไข่คนอยู่นะเพิ่น
เคยเคยรักบ่ไก่เขา
ไก่นี่ก็เคยลัก
เอาอีหลีตรงๆเคยรักบ่เขายังน้อย
เคยเคยเคย
เคยรักยังแหน่เว้าบ่ดู
โอ้ย ลักไก่ด้วยลักไก่ย่ำหน่อยนี่โอ้ยลักไก่หายิงไก่ละยิงไก่ยิงไก่แล้วพูดแล้วไป
โรงเรียนก็บ่ไปเนาะ
เออเอาเงียบไปย่างอยู่อยู่ห้องหมดละอยู่หอยหมดละกินไว้กับหมูดอกสามซองป่าวะ
ถามจะได้ใส่สี่
สามนี่นะเครื่องปรุง
ใส่เมื่อดูนะ
ใส่หมดแล้วบ่
พอแล้วพอแล้วมันเก็บไว้
คนบอกว่าใส่เบิดเลยสามซองครับนี่เยี่ยมสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยกินต้มมาม่า
บ่แม่นได้ข่าวเพิ่นเอาอยู่เอาอยู่ไม่เอาอยู่ไม่เอาอยู่
<laughs>
ฮะบ่บอกเนาะ
เออ <laughs>
บ่แม่นหยังพี่น้อง
มี เห็นเห็นในหัวไปเฮ้ยเนาะต้มมาม่าสุดยอดกินให้หมดได้เจ้าต้มเพื่อเจ้าได้เนี่ยเจ้าว่าสิกินหมดเลยนี่เอานี่มะนาว
มานี้เอาจังซี่ได้บัดนี้
อืม
สิตีไข่นี่เป่าจึงซุปเอาได้บัดนี้
เออ
คอละพากันพี่น้องเลย
<laughs> โอ้ยหัวแตกจะดอกเนาะเรียกว่าหัวไป
ไข่ใส่เอาไข่ใส่
อืมไปอยู่ในมือนี่ <laughs> มาไปเชียร์
เดี๋ยวมา เรียนกันมา
หัวจิแตกกันเนาะ
มาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอ้ยเอาเอาไว้ที่ละความจำมันสิเต็มเลยเอาอยู่เลยค่อยๆเลยโอ้ย
เรียบร้อยกินไข่หัวแตกพี่น้องเอ้ย
ตาย
เข้าท่านะคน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 อุ้ยกักแค่
ยามมื้อแลงอยู่บ้านโอ้ยามหาเยี่ยงห้อยปากกวางเด้
เออกักแล้วบันนอกเขาเนาะกักแล้วธรรมดาสองลูกพอบ่เนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
พอเนาะสองลูกพอใส่มังนาวนะบ่
ใส่รถใส่หมดรถ
โอ้นี่มังนาวรสเด็ดพี่น้องเลยครับมะนาวนี่สุดยอดเลยเลย
โอ้ยแต่ข้าวเขาโรงเรียนนี่ได้กินต้มมาม่านี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
กัน แม่นแล้ว
อยู่ห้องเช่ากับหมู่เด้
อืมของเซาบ้านนอกเขาเนาะ
อืม
ไปกินต้มมาม่านี่โอ้
แบบ อยู่บ้านเฮามันมีแต่โรงเรียนแบบมัธยมมันสินะแบบมันบ่มีมปลายมันมีห้องมหนึ่งห้องมสามอะไรก็ต้องว่าเรียนมปลายบ้านคนอื่นมันก็ต้องได้อยู่ห้องเช่าอิหยังหั้นน่ะ
ของเซาเขาสื่อบ้านเฮาก็ได้
หรือว่าอยู่ห้องแถวในโรงเรียนนั่นน่ะถ้ามาเรียนมหาลัยอิหยังก็ได้อยู่ห้องแถวอิหยังมันได้กินต้มมาม่าน่ะทั้งว่าพี่น้องนักเรียนเฮาคือสิผ่านผ่านจุดนี้มา ຕ້ອງໄດ້ຜ່ານທຸກຄົນແຫຼະ
เนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง
ນີ້ຄັບ ຊິມາເວົ້າຄວາມເກົ່າຄວາມຫຼັງໃຫ້ພີ່ນ້ອງຟັງ ເບິ່ງມັນເປັນຈັ່ງໃດ
ลองชิมมันกันนะ เดี๋ยววะ
ຈາງເວີຍ ເອົາມາຍັງຈາງ
หืม ใส่พี่นี่ตั้งตั้ง กลางไม่จืดวะ
ຈືດຈືດ ຈືດກັບຈາງອັນດຽວກັນແຫຼະ
นี่ครับรสเด็ด
ນີ້ຈັ່ງໃດກໍ ອອກພັນສາແລ້ວບ້ານເຮົາເນາະ ຊ່ວງເຮືອເນາະ
ตัว
ຊ່ວງເຮືອປາກເຊແລ້ວ
หมดแล้วเนาะ
ຕາຍແລ້ວ
เอ้ย นี่ครับเนาะกินหอดหวานเนาะ
ຊິ ຮອດບ້ານ
เมื่อดิ เมื่อดิละ
ໂອ້ ໃຫ້ສາວແກ້ມມາເຮຍເມືອກໍພໍແລ້ວ <laughs> ຢ່າລືມນະພີ່ນ້ອງ ສາວແກ້ມມາເຮຍ
ตาแกงไม่เหี่ยว เดี๋ยวเพิ่นสิมีเพลงใหม่ได้พี่น้องเอ้ยเพลงใหม่เพลงแก่ แต่งแก่สาวแกงไม่เหี่ยนะเพิ่นสิแต่งอหย่างคิดฮอดสาวแกงไม่เหี่ยคือเก่านั่นล่ะ อืม โอ้ย มักนาวสองลูกพี่น้อง
ໝາຍວ່າຊິເວົ້າເລື່ອງເກົ່າຄາວຫຼັງຄືບໍ່ເວົ້າ ວ່າຄືເວົ້າແຕ່ເລື່ອງອື່ນນະ
เนาะ เดี๋ยวเข้าไปได้เนี่ย
ເວົ້າບໍ່ຮູ້ເລື່ອງຂອງເຈົ້ານະ ແຕ່ກ່ອນ ຕະກີ້ເປັນຈັ່ງໃດ
มา เรื่องไฟนี่ก็ห่วย สุดยอดแล้ว ยางรอทงแล้วบันกับไฟ
ມັນຈະມີຫວຍບໍ່
นี่แล้วหวย หวยไงหวยร้ายหวยน้ำเซ่ หวยก็มีเซ่ก็มี ไข่สองลูกพี่น้องเอ้ย
ອືມ
แซ่บปะ
ຖອດປັກມັນ ມັນຊິເປື່ອຍແລ້ວ ມາມ່າມັນເປື່ອຍ ມັນບໍ່ກ່ຽວເດີ້
นี่เบาลง
ເອົາເບົາລົງ ກິນແບບບຸບເຟເລີຍ
กินแบบญี่ปุ่นพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บยังไม่ทันกินหรอก
ກິນຢູ່ນະ
ลองชิมน้ำก่อน
ອ່າ ດູເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນມາມ່າເດີ
อืมแซ่บเนาะ ปลา
ໄປນີ້ຂ້າວຢູ່ບ້ານສຸດຍອດ ຫາໃສ່ເບັດໃສ່ມອງ ຕຶກແຫກັບພວກໝໍເຖື່ອນ ໝໍໜອງ ໝໍແວັດແລ້ວໃສ່ມອງໂອ້
กินหอดเนาะกินหอดหมูแล้วเนาะ
ກິນຮອດແລ້ວ
กินหอดแล้วเนาะ กินหอดหมูเนาะ
ໄປໂຮງຮຽນນີ້ບໍ່ໄປ ບໍ່ໄປໄປໂຮງຮຽນພຸ້ນ
อืม
ພາກັນໄປຕີບູນພຸ້ນ
อืมฝากฝากฝากถึงยังหมูแน่หอดหมูแน่ฝากหมอหมูแน่กินหอดผู้ใดสุด
ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ ໝູ່ເຄີຍຮຽນນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ
เนาะ ทุกคนเนาะ
ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນເຮົາ
ฝากฝากเขากดไลค์กดแชร์นำกด subscribe นำเด้อ
ຖ້າເຫັນກໍກົດໄລກົດແຊ ນຳເດີ
โอ้ย ตะเกียบดื่นเนาะ โอ้ยพี่น้องเลย โอ้โห
ອືມ
อืมแซ่บมั้ง
ມື້ນີ້ມາຫລິ້ນນຳບ່າວເບຍ
ต้อนรับเพิ่นต้อนรับต้มมาม่าสี่ห่อ บ่มีหยังหลายมีแต่มาม่านี่แหละ มือใหม่มากอะสิตำมะคุงบ่นี่ตำส้มตำให้เพิ่นกิน
มาคือเก่า
เอาแบบ
คือเก่าพี่น้อง
อืม
มาพอฮู้ว่าเพิ่นเพิ่นสิออกยังก็ฮู้ดี
เนาะ
ก็ฮู้แล้วแต่ก็ก็บ่ทันฮู้พี่น้องเพิ่นออกจังซี่ว่ามา
มาแน่นี่
ไปก่อนต่อกันนี่วันนี้เตรียมโตครั้งแรกในชีวิตเลย
มา
อ่ะโอ้ผลผลผล
โอ้ย
โอ้โหแก่สิวแก่สิวโอ้ยตาย
อ่าถูกสุดยอดพี่น้องเอ้ยไข่อ่าถูกเสียบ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 
ใครตีหน้าผาก
ต้มไข่พี่นภาเห็ดไปถั่วเนาะ
หยุดตัวทีตัวแดน
อืม
เอาป้า
เสียบยังไงโอ้ผักแห้งพี่น้องกินสองคนจากเลยว่ะอืมพี่น้องเอาโชว์กล่องโชว์กล่องนะโชว์กล่องนะโชว์กันโชว์กล่องนะ
อ่า มีมีมี
เดี๋ยวนะกินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยเอาท่า
อื้อหือ
จำเนาะกินยังไม่ได้กินหอดบ้านห้ามเนาะกินสิเนาะ
กินไปกินมาคืออยากเป็นซุปผักน้ำเลย
อืม
กูจะว่าผักน้ำ
โอ้
มีอยู่บ้านจ้ะ
อืม
มันมามันมาออกแล้วใช่ผักน้ำ
เข้มหอย
อืม
อืมยามนี้ใส่เนาะยามนี้เป็นเนาะโอ้ยยามนี้มันเป็น
เอิม
เป็นอะ
ผักน้ำเป็นด้วยผักน้ำมันจะออกเลยพี่น้องอยู่บ้านมันบ่สนกันยามฝนยามแล้งผักน้ำออกเลย
อืมอืมสุดยอดนะเราไฟลงเลยเสียบอ่ะ
ถ้ากินผู้เดียวบ่แซ่บ
อืมกินสองคนสามคนเนาะเสียบ
ข้าวยังหน่อยเนาะ
ว้า
หาแกงเกิบแล้วเดี๋ยวโรงเรียนมาไปเก็บเอาย่างอ่าก็ส่วนน้ำมันห่อน
เราดึกเนาะ
อืม กินแล้วนี่เฮ็ดหยังนี่
ฮะ
กินแล้วเฮ็ดหยังซ้อมเพลง
อืม
ซ้อมบ่เพลง
ฟัง รออยู่ กินแล้วลองเพลงหน่อย
นอน
นอนบอก
นอนฟังอยู่ซ้อมเพลง อืม
โอ้ฮ้อน
สุดยอด ไข่หัวแตก
แซ่บเนาะ
อืม
แซ่บดีว่ะ อืม
อือหือ หนามันคักเว้ย
แซ่บเนาะ แซ่บไหม แซ่บอยู่
ไปนอนใส่ไปนอนนี่
อืม
นอนเถอะไปนอนนี่เด้อ
อืม
มื้อนี้นอนไปได้พี่น้องบ่ได้เมื่อไหร่ นอนนอนอยู่บ้านบ่าวเบียร์
กินหมดเด้อเจ้า กินหมดเด้อ กินบ่หมดอย่าเศร้าเด้อ พี่น้องเอ้ยกินให้หมดสี่ห่อ
ตอนกินมันก็มันก็แซ่บอยู่ตอนกินกินไปกินไปมันไข่ในท้องบาด
อืม มันอืดเด้อ อ้าวอ้าว
ผู้ใดมีเลขนี่ก็บอกเลยเด้อ วันที่หนึ่งนี่
อืม
แต่ว่าเลขฟันพี่น้องเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสอง
ไม่กินเหรอ ฮะ กินปะ ไม่กินเหรอ ทำไมอ่ะ
อืม
หาตัวช่วยครับหาตัวช่วย หาตัวช่วย กินบ่หมดเลยพี่น้องเอ้ย หาตัวซอยแต่ว่าเป็นยังเป็นกิน จัดจานดีกว่า ปลาดูอ้ายเส้นอุ้ยพี่น้องเอ้ย
แนนนะ
สุดยอด ความแสบก็คือน้ำ
บ้านแกมาเฮียน้ำท่วมอีกแล้ว
อืม
บ้านบ้านจะน้ำท่วมบ่
บ่บ้านเฮาเป็นน้ำท่วม
หัวขาดอ่ะ พอบ้านถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่ง บ่เว้าหยังบ่คำถ่ายวิดีโอ บอกว่า ขาดแล้วขาดแล้ว ขาดบ่ได้แล้วน้ำสิเข้าบ้านเฮาแล้ว
ขาดแล้ว ขาดแล้วของขาดแล้ว
ก็เลยว่า ก็เลยแม่ยังขาดก็โอ้ก็ว่าน้ำท่วมครัวขามไปบ้านใหญ่ขาดเรียบร้อย ตายเด้เนี่ย ฝนก็บ่ตก
น้ำท่วม
นาก็บ่ได้เฮ็ดน้ำท่วม ปีที่แล้วฝนตกอุดมสมบูรณ์ ข้าวนากำลังงามน้ำดันมาท่วมอีก
โอ้ยห่อนห่อน
สวยครับพี่น้องเอ้ย จักสิว่ามันยังลงโทษบ่จัก
ป่าลงเยอะ
โทษในฝ่ายพ้นกับบ่ดี เออบ๊ายบายพี่น้อง บ่เป็นหยังคัน เสียนี่หั่นนะ
เฮ้ยพี่น้องหมดแล้วครับ
อืมมันกันบ่ทันหมดยังบักหลายหนึ่งคัน
หมดละใกล้จะหมดละเฮ้ยพี่น้อง
คัน อืม
อำลาว่าจากคลิปนี้นะครับ
อืม คันว่าสิบันทึกต่อไปมันก็สิยาวนะพี่น้องพี่น้องก็สิน่าเบื่อมีแต่
อืม เออ
ตอนนี้ว่าสิเว้าเรื่องเก่ายังก็บ่ได้เว้าซ้ำบาดนี่ข้าแต่พากันกินมาม่าเลย
ครับผม ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด ซับสไครต์ นำนะครับ ฝากกดติดตามช่องน้ำเด้อพี่น้อง
อืมติดตามนำเด้อ
นะครับผม มักเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมัน สาระอยู่แล้วนะครับ
มันสาระอยู่แล้ว สาระยังบ่ฮู้
สาระอยู่แล้วครับผม ไม่ใช่สาระอะไรไร้สาระนะครับ
อืมได้สาระ
ไร้สาระ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามช่องไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมพวกเราสองคนครับ ไปได้พี่น้อง
คือว่ามันได้สาระก็กดไลค์กดแชร์
เออ
หรือว่ามันมีสาระก็กดไลค์คือเก่า บ่มีสาระก็กดไลค์กดแชร์คือเก่า
โอเคครับ
โอเคบ๊ายบายพี่น้องเว้ายาวมันก็สิยาวความจำโทรศัพท์สิเต็มน่ะ
ไปได้พี่น้อง ไปแล้วผมกินอย่างเดียวพี่น้องบ๊ายบาย
เรื่องเก่าก็บ่ได้เว้าเนาะ อะ
อืม
คือบ่เว้าเรื่องเก่า
ไม่ก่อนเลย
นะ
ไม่ก่อนเลย
เรื่องเก่าๆเข้ายังหน่อยนะ
มา
คือบ่เว้าวะ
บอก บอกมาน้ำตาสิไหล
อ่าโอเคบ่ได้เว้าเรื่องเก่าซะพี่น้องกินน้ำมาแงบๆๆอีกแล้วบ๊ายบาย